การกินไข่ต้มวันละ3 มื้อสู้ดื่มตบโคตรโปรไบโอติกกับนมมะพร้าวตอนเช้าช่องว่างไม่ได้ ถ้าคุณมีปัญหาน้ำหนักเกินในวัยกลางคน และยังเปลี่ยนนิสัยการกินรสตัดไม่ได้ ลองเปลี่ยนอาหารเช้าเป็นตบโคตรโปรไบโอติกกับนมมะพร้าว ฉันเพิ่งดื่มมา 7 วัน สามีบอกว่าดูเหมือนเป็นคนใหม่ นี่คือสิ่งที่เพื่อนนางแบบของฉันบอกฉัน ก่อนคุณแค่สวอกเธอจะกินตบข้าวโปรไบโอติกกับนมมะพร้าวเป็นเวลา1 สัปดาห์ คุณไม่ทีแล้วทุกคนถึง หลายคนไม่รู้ว่าอาหารที่มีเนื้อสัตว์มาก กลัวตบข้าวอดโปรไบโอติกกับนมมะพร้าว เพราะมันเป็นอาหารที่เป็นดังตามธรรมชาติ อุดมไปด้วยวิตามินและใยอาหาร ดื่มตอนเช้าช่องว่างดีมาก โดยเฉพาะคนที่ชอบกินจุบจิบตอนกลางคืนและนั่งนั้น นี่คือตบข้าวโอ๊ตโปรไบโอติกที่เราทำเสร็จใหม่ ขายเพียง 2 เดือนต่อปีเท่านั้น ตบข้าวโอ๊ตของเรามีส่วนผสมที่สะอาด ยังเพิ่มใช้พืชหลายชนิดเพิ่มเติม เปิดมากได้กลิ่นหอมของข้าวโอ๊ตเข้มข้น ไม่ว่าคุณจะใช้เป็นอาหารเช้า หรือเป็นของว่างก็ยอดเยี่ยม ซื้อครั้งหนึ่งดื่มได้หลายเดือน ดื่มครั้งหนึ่งแล้วจะไม่ลืม โดยเฉพาะคนที่ชอบกินจุบจิบตอนกลางคืนต้องซื้อเก็บไว้เยอะ